หัวฉีดที่ใส่ใหม่ เสียก็มีนะครับผมก็เคยเจอนะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ยังรั่วเหมือนเดิม เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมานะครับท่านผู้ชมว่า เอ่อน้ำมันเบนซิน ลงเครื่องนะครับ น้ำมันเบนซินรั่วลงเครื่องนะครับเปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วก็ยังมีน้ำมันออกที่หัวเทียนนะครับ ก็ยังมีน้ำมันออกที่รูหัวเทียนนะ นะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ เอ่อ หนึ่งเลยนะครับ รถเขาเวฟ ร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เอ่อเหมือนกันหมดนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเวฟหรือสกูปปี้หรือ รุ่นไหนก็ตามที่เป็นหัวฉีดนะครับถ้าหัวฉีดรั่วน้ำมันจะลงห้องเผาไหม้นะครับแล้วก็จะออกท่อไอเสีย หรือไม่ก็ออกรูหัวเทียนสตาร์ทไม่ติดนะครับเหมือนในคลิปที่ ผ่านๆมาที่ผมลงนี่แหละนะครับ แต่ตัวนี้ เอ่อเขาบอกว่าเปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วก็ยังมีน้ำมันออก ที่รูไอเสียว่าที่รูหัวเทียนน่าจะสตาร์ทไม่ติดด้วยแหละ นะ ก็ ถ้าเราใส่หัวฉีดใหม่นะครับ ใส่หัวฉีดใหม่เข้าไปแล้วสตาร์ทมันไม่ติดแล้วมาถอดดูยังมีหัวเทียนหัวเทียนยังเปียกน้ำมันเบนซินนะครับ ให้เราสตาร์ทไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เริ่มต้น เราบิดคันเร่งขึ้นสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยังมีน้ำมัน ตัวเก่าที่มันยังหลงเหลือนะครับน้ำมันที่ที่หัวฉีดเก่ามันรั่วลงไปแหละที่มันยังหลงเหลือครับ มันอาจจะยังไม่หมดครับ เราก็สตาร์ทไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่คือสาเหตุที่หนึ่งนะที่ทำไมเปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วทำไมยังมีน้ำมันออกที่ รูหัวเทียนนะครับ ก็คือตัวเก่าน่าจะค้างนะครับน่าจะยังไม่หมด หรืออีกอย่างนะครับสาเหตุที่สองนะครับที่ทำให้ยังมีเหลือก็คือ มีปัญหาที่ระบบ นะครับมีปัญหาที่ระบบ อาจจะเป็นชุดสายไฟ นะครับสายไฟอาจจะลงกาวนะครับเปิดสวิตช์แล้วหัวฉีดยกอย่างเดียวนะครับเปิดน้ำมันรั่วอย่างเดียวเลยนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ วิธีเช็ค หัวฉีดใหม่ว่ามันใช้ได้ดีไหมก็คือ ถอดออกมาอย่างนี้นะครับนี่ถอดออกมาอย่างนี้ แล้วคุณเปิดสวิตช์ดูนะครับ หัวฉีดใหม่นะที่คุณใส่ใหม่นะครับเปิดสวิตช์ดูว่าน้ำมัน รั่วซึมไหมนะครับคือเปิดสวิตช์ถ้าหัวฉีดดีมันจะไม่จ่ายน้ำมันนะครับถ้าข้อเบี่ยงไม่หมุนนะครับ ถ้าข้อเบี่ยงไม่หมุนมันจะไม่จ่ายน้ำมันนะครับแต่ถ้าเปิดสวิตช์แล้วน้ำมันยิง ยิงออกอย่างเดียวก็คือ ถ้าไม่หัวฉีดค้าง ก็ สายไฟน่าจะมีปัญหานะครับ สายไฟน่าจะลงกาวเลยนะครับทำให้หัวฉีดยกตลอดนะครับ นี่ ก็ปัญหาสาเหตุหลักๆมันก็มีแค่นี้นะครับ คือ เอ่อ ลองไล่เช็คดูนะครับ ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ถามผมมานะครับว่า เอ่อมันเป็นที่อะไรนะครับ อันดับแรกคุณก็ลองสตาร์ทไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เปิดคันเร่งหน่อยนะครับ บิดคันเร่งนั่นแหละ บิดคันเร่ง แล้วก็สตาร์ทไปเรื่อย หรือไม่คุณก็ถอดหัวฉีดออกมาอย่างที่ผมบอกนี่เลย แล้วลองเปิดสวิตช์ดู นะครับ เสียบปลั๊กสายไฟไว้เสียบ ไว้ปกติแหละแค่ถอดออกมาแล้วก็เปิดสวิตช์ดูนะครับ ถ้าเปิดเปิดสวิตช์แล้วน้ำมันไม่ ไม่ออกนะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บปั๊มติ๊กดังปี๊ดแล้วน้ำมันไม่ออกก็เออโอเค ก็ลองสตาร์ทดูก็ได้สัก ยันขาสตาร์ทสักครั้งสองครั้งว่ามันจ่ายปกติไหมนะครับ ปกติมันก็จะจ่ายแบบฟุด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 นะครับ มันไม่ยิงยาวอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใส่ใหม่แล้วยังรั่วอยู่ก็ไล่เช็คอย่างอื่นนะครับ ไล่เช็คสายไฟเช็คอย่างอื่นนะครับ หัวฉีดที่ใส่ใหม่ เสียก็มีนะครับ ผมก็เคยเจอนะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ยังรั่วเหมือนเดิมนะครับ อ่ะผมก็ แนะนำได้แค่นี้นะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ